มาไลฟ์สดกัน ตัดผมมาไม่เข้ากับหน้าไม่ self อ่ะรอผมยาวกว่านี้ก่อน ใช้ซันตึงเลย
มี Active Infusion ไบโอตินวิตามิน
ช่วยให้ผมแข็งแรงขึ้น 5 เท่า นั่นละมาสะบัดผมยาวกัน ใหม่ วิตามินบูสเตอร์ สวยเร็ว ติด speed แดดแรงก็ไม่กลัว
อยากออกไปสนุกข้างนอก แต่ไม่อยากทากันแดดเหนียวเหนอะหนะไม่ต้องกังวลแล้ว สูตรใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยา SPF 50 ผสานพลังกลูต้าไฮยาท้าลองเซรั่มกันแดดแตกตัวเป็นน้ำ เพื่อผิว glow ดูกระจ่างใสขั้นสุด ใหม่วาสลีน
ทำไมถึงเลือกใช้ไลฟ์ลี่จ้ะ
เพราะยืด2เท่า ไลฟ์ลี่ยืดหยุ่น2เท่า สวมเองง่าย แค่ดึงเบาๆ
คล้ายใส่กางเกงใน ใส่เองได้ง่าย
ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับสบาย และใหม่กางเกงซึมซับตลอดคืน
ผมชอบยาสีฟันสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลเพราะช่วยป้องกันฟันผุดีต่อเหงือกและฟัน ช่วยลดกลิ่นปากได้โอเคเลย
ใช่ค่ะ ใช้เพียงเล็กน้อยก็หอมเย็นสดชื่น กลิ่นแตงโม
หอมเย็น double mint ด้วย โอเค
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
Promise อนุมัติทันใจใน1ชั่วโมง Promise อนุมัติทันใจใน1ชั่วโมง Promise อนุมัติทันใจใน1ชั่วโมง สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน
ไปเข้าศูนย์กัน
0
0% กับแลคตาซอยสูตร 0% น้ำตาลทราย ประโยชน์เต็มๆจากถั่วเหลืองแท้ สูตร 0% น้ำตาลทราย แต่
อร่อยมาก
ดื่มแลคตาซอยสูตรน้ำตาลทราย 0% อร่อยเกินต้าน
ปตท.ไม่หยุดจุดพลัง เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานแห่งอนาคต และคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
ทำไมผมในโฆษณาถึงเงาสวย ผมด้านก็เพิ่มแสง ให้ผมเงาสวยไม่ต้อง retouch ใหม่ Dove ไฮยาลูรอนและเคราติน ผสานส่วนผสมที่ดีที่สุดจาก Dove boost ความชุ่มชื้นล้ำลึกถึงภายในนาน 72 ชั่วโมง ให้ผมเงาฉ่ำจรดปลาย ใหม่ Dove ไฮยาเคราติน Shine